สวัสดีค่ะนักเรียนในวันนี้นะคะก็เป็นข้อที่ 16 เนาะต่อมานะคะ ข้อที่ 16 ของเราเขาบอกว่า f(x) เท่ากับเศษ1ส่วน2นะคะ แล้วก็ให้ฟังก์ชันตัวนี้มา แปลว่าข้อนี้ก็จะมีในเรื่องของฟังก์ชันด้วยตรีโกณด้วยเนาะเศษ1ส่วน2 cos แล้วก็ pi x ส่วน2 gx นะคะเท่ากับ2 sin 2x นะคะ แล้วเขาให้พิจารณาข้อความต่อไปนี้นะคะอ่ะข้อกอไก่เนาะฟังก์ชัน gx เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องบนช่วงนี้นะคะ เนี่ยต่อเนื่องบนช่วงตรงนี้ไหม เดี๋ยวเราก็ต้องมาดูเนาะคำว่าฟังก์ชันต่อเนื่องแปลว่าอะไรอย่างไร ใครจำไม่ได้นะคะ ก็ต้องทบทวนอีกทีนึงนะคะ แล้วก็ amplitude ของ g เป็น 4 เท่ากับของ amplitude ของฟังก์ชัน f นะคะ แล้วก็คาบของฟังก์ชัน f เป็น 2 เท่าของ g อะไรอย่างเงี้ยเด็กก็ต้องค่อยๆมาดูกันอ่ะทีนี้มาพิจารณาในข้อกอไก่ก่อน เขาบอกว่าอยากรู้ g ส่วน f นะคะ ว่าเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องนะคะ บนช่วง 0 กับ 2 ไหมนะคะ ทีนี้ในข้อกอไก่เนี่ยเราก็ต้องมาพิจารณาก่อนนะคะ g ส่วนด้วย f เนาะจะหาค่าไม่ได้เมื่อไหร่อะเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราเห็นเศษส่วนอย่างเงี้ยเราต้องแบบว่าดอกจันเอาไว้เลยตรงนี้นะคะ ต้องระวัง อันนี้ g ส่วน f จะหาค่าไม่ได้เมื่อนะf x f ที่ x เนี่ยมีค่าเท่ากับ0ก็คือส่วนเป็น0นั่นแหละมันหาค่าไม่ได้โอเคไหมคะนะดังนั้นเนี่ยเราก็เลยบอกว่าอ๋อจาก f(x) ของเราสมการมันเป็นแบบนี้เนาะมันจะเป็น0เมื่อไหร่เห็นไหมคะก็จะเป็นเศษ1ส่วน2แล้วก็คูณกับ cos ของตัวนี้นะคะ pi x แล้วก็ส่วน 2 ตัวนี้มีค่าเท่ากับ 0 อันนี้คือจุดที่มันจะหาค่าไม่ได้เพราะว่าจุดที่ f เป็น 0 นะคะ อันนี้ f(x) ของเราจากตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ว่าจากตรงนี้นะคะ สมการจากนี้ก็คือ cos ของ pi x ส่วน 2 นะคะ จะมีค่าเท่ากับ 0 เด็กก็ต้องมาพิจารณาแล้วว่าเซตาตรงไหนบ้างที่มันจะทำให้ cos เป็น 0 นะคะ เด็กก็มองตรงนี้เนาะ อันนี้ pi x ส่วน 2 เนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับอะไรบ้างนะคะ มันก็จะซ้ำกัน มันก็จะวนเป็นรอบๆจำวงกลม1หน่วยได้ไหมที่เรานับกันไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็เริ่มตั้งแต่บวกลบพายส่วน 2 มาละนะคะ ตรงไหนที่เป็นพายส่วน2นะคะ จุดตรงเนี้ยเนี่ยจุดตรงเนี้ยนะคะ ก็คือ อันนี้คือ x 1 y 0 เห็นไหมคะ อันนี้ x 0 y 1 cos คือค่าของตัวนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยของตัวหน้าคือ cos เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ว่าถ้าณจุดนี้จุดพายส่วน 2 กับจุดตรงนี้ที่เป็น3พายส่วน 2 ตรงนี้ มันจะทำให้ค่า cos เป็น 0 ซึ่ง cos ของเรามันก็คือฟังก์ชัน fx ของเรานั่นเอง เห็นไหมคะ อาจจะพิจารณาหลายอย่างนิดนึงนะคะ อันนี้ x เป็น 0 y เป็นลบ1โอเคไหมนะคะ ก็คือ cos เป็น 0 นั่นแหละ ดังนั้นจุดที่บอกว่าเป็น 0 ได้ก็คือช่วงนี้นะคะ ก็บวกลบกับ3พายส่วน 2 อันนี้ครบ 1 รอบแล้ว อันนี้พายส่วน 2 เห็นไหมลูก อันนี้นะคะพายส่วน 2 อันนี้คือ3พายส่วน 2 ก็คือทั้งบวกทั้งลบเนี่ย ถ้าอยู่ที่ตกที่จุดเนี้ย มันจะมีค่า cos เป็น 0 หมด โอเคไหมคะ ดังนั้นมันก็จะได้จากตรงนี้ไปเรื่อยๆ อ่ะ จุด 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 แล้วแต่ตรงนี้นะ เราก็เลยบอกว่า อ๋อ ดังนั้นเนี่ย ถ้าจากสมการตรงนี้ เราก็เลยได้ค่า x ออกมาว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อันนี้ก็คือบวกลบ1 สัมประสิทธิ์มันเห็นไหมคะ นะ อันนี้ก็จะกลายเป็นบวกลบ2 เพราะฉะนั้น เอ้ย ไม่ใช่สิ บวกลบ3 ขอโทษ บวกลบ3 นะคะ แล้วก็จุดจุดจุดไปเรื่อยๆ เราได้ค่าตัว x แล้วนะคะ ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าอะไรข้อนี้ จะเห็นว่านะคะ g ที่ g ส่วน f เนี่ย หาค่าไม่ได้ หาค่าไม่ได้ที่ x เท่ากับ 1 เห็นไหมคะ ตรงนี้นะ ทีนี้เราเลยบอกว่าเอามาค้านเขาบอกว่ามันจะเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องมันจะอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดหาค่าไม่ได้ที่เป็น 1 แล้วเนี่ย ดังนั้นนะคะ g ส่วนด้วย f เนี่ยจะต่อเนื่องได้ไหม ก็คือไม่ต่อเนื่องแหละ เห็นไหมคะ ไม่ต่อเนื่องบนช่วงนะคะ ก็คือ x ไม่ใช่ x ขอโทษ ช่วงปิดของ 0 อันนี้ก็ 2 เขาบอกว่ามันจะต่อเนื่องใช่ไหม แสดงว่าข้อนี้ก็เป็นยังไงลูก ข้อนี้ก็ผิด โอเคนะคะ ตามนี้นะ ว่านี้ง่ายก็คือ ถ้าอยู่ช่วงระหว่าง x 0 y 2 เนี่ย แต่บังเอิญมันมีช่วงที่ x เป็น 1 เนี่ย มันหาค่าไม่ได้ มันก็ไม่ต่อเนื่อง เห็นไหมคะ มันมีจุดโปร่งๆตรงนี้แค่นั้นแหละนะคะ ตามนี้นะ ได้ละ 1 ข้อนะคะ ทีนี้มาพิจารณาข้อขอไข่ ข้อขอไข่เขาบอกว่า amplitude ของฟังก์ชัน g เป็น 4 เท่าของ amplitude ของฟังก์ชัน f เดี๋ยวเราก็ต้องเอาตรงนี้มาคิดเอาอีกทีนึงนะคะขอไปอีกหน้าหนึ่งนะ ที่ไม่พอแล้วนะคะ ข้อขอไข่ เขาบอกว่า amplitude เอามาเขียนก็ได้อะ amplitude ของ g เนาะ เป็น 4 เท่าของ amplitude f อุ้ย ตามนี้นะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ปุ๊บ เราจะต้องจำสูตรนะคะ ที่เป็นสูตรของ amplitude ได้ โอเคเนาะนะคะ นะ ว่ามันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ เรารู้ว่า amplitude ของ g เนี่ยคืออะไร เด็กก็ไปมองนะคะ g คือตัวเนี้ย เนี่ย ไอตัวสัมประสิทธิ์ที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยค่ะ เขาจะเรียกว่าเป็นตัว amplitude ตรงนี้ โอเคไหมคะ ตามนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็เลยจะต้องจำสมการให้ได้นะคะ จากสูตรนะ มันจะเขียนอยู่ในรูปนี้ลูก y เท่ากับ a แล้วก็ sin แล้วก็มุมอะไรก็แต่นะคะ bx บวกกับ c อันนี้นะคะ amplitude ของมันก็จะเป็น absolute a อันนี้หรืออีกรูปหนึ่ง y เท่ากับ a แล้วก็ถ้าเป็น cos นะคะ ก็ได้ของทุกฟังก์ชันน่ะ bx แล้วบวกกับ c ตัวนี้ได้ amplitude มา จากตรงนี้กับตรงนี้เราได้ว่า amplitude นะคะ จะเท่ากับ อันนี้เด็กต้องรู้นะคะ amplitude จะเท่ากับ absolute ของ a ก็คือ absolute ของไอตัวสัมประสิทธิ์ที่มันอยู่ข้างหน้าตัวนี้นะคะ พอได้แบบนี้ออกมาปุ๊บ เราก็เขียนเลย เมื่อกี้ของ g เป็น 2 ใช่ไหมคะ ของ g นะคือ 2 นะคะ amplitude ของ g นะคะ ก็คือ 2 เป็น 4 เท่าของ amplitude ของ f ก็เป็นของเศษ1ส่วน2 amplitude ของ f นะคะ ย้อนกลับมา amplitude ของ f คือตัวนี้ amplitude ของ x ของ g คือตัวนี้ โอเคไหมคะ ตามนี้นะ พอได้แบบนี้ออกมาปุ๊บ ตัดกัน เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็เลยได้ว่า 2 เท่าจริงๆไหม ก็เป็น 2 เท่า โอเคไหมคะ ดังนั้นข้อขอไข่ก็ตอบว่ายังไงคะ อันนี้ก็จะเป็นยังไง ก็ถูกแค่นั้นแหละนะคะ อันนี้เราก็จบแล้วก็ตอบ ข้อขอไข่ก็ ถูกต้อง โอเคเนาะ นะคะ มาดูข้อคอควาย ข้อคอควายเขาบอกว่า คาบของฟังก์ชัน f เป็น 2 เท่าของคาบของฟังก์ชัน g ดังนั้นเราก็ต้องมารู้อีกว่าไอ้จากสูตรตะเกียไอ้รูปเนี้ยตะเกียที่เขียนมา ถ้าอย่างเงี้ยคือคาบใช่ไหม จากสูตรนี้นะคะ อันนี้สีชมพูคือ amplitude เนาะ แล้วสีม่วงให้เป็นคาบแล้วกันนะคะ อันนี้เราก็ต้องรู้เพิ่มเติมว่าคาบมีค่าเท่ากับนะคะ ก็คือสูตรมัน2พายส่วนด้วย absolute ของ b ซึ่ง b ก็คือสัมประสิทธิ์ของหน้าตัว x ที่มันอยู่ในนี้นะคะ เราก็มอง อ๋อ b ในที่นี้ของเราคืออะไรนะคะ ในที่นี้ b ของเราถ้าเป็น amplitude ของ f ตัวนี้เราก็ต้องมองแล้วว่ามันมีของเนี่ยพายส่วน2ตรงนี้นะคะเนาะเราก็ต้องหยิบมาเขียนทีละอย่าง โอเคไหมคะ คอควายเขียนก่อนนะ ขอแอบลบเลื่อนลงมานิดนึงนะคะ นี่นะ คาบ f คาบ f เป็น2เท่า เป็น2เท่า ของคาบ g ของคาบ g ตามนี้นะคะ ซึ่งคาบของ f เนี่ยดูนะคะ มันก็เป็น2พายก่อนนะ2พายอันนี้คือจากสูตรตรงนี้นะ ส่วนด้วย absolute ของ b ซึ่ง absolute ของ b ตรงนี้มันคืออะไรอะคะ อันนี้นะคะ มันก็คือพายส่วน2เห็นไหมคะ ตามนี้นะ เพราะฉะนั้น2พายส่วนด้วยพายส่วน2ตามนี้นะคะอ่ะหยิบมาเขียนตรงนี้ทำไมเขียนตรงนี้เนาะ อันนี้นะคะ amplitude ของ f นะ เราได้แล้วนะ จะเป็น 2 เท่า amplitude ของ y amplitude ของ g ขอโทษ มันก็กลายเป็น2พาย2เท่าของนะคะ ตรงนี้นะ2พายนี่นะ2พายส่วนด้วยนะคะตัวที่อยู่ตรงนี้สัมประสิทธิ์ของมันคืออะไรเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเลข2เห็นไหมคะ ตรงนี้นะ ตัวเลขที่อยู่หน้า x ตัวนี้ เราก็บอกว่าอันนี้คือส่วน2เราก็มาตัดกันอีกทีเนาะ อันนี้พายตัดพายอันนี้จริงๆมันจะได้เหลือเป็น4ใครนึกไม่ออกก็2พายส่วนด้วยนะคะ เปลี่ยนหารเป็นคูณ กลับเศษเป็นส่วน โอเคไหมคะ ก็คือคูณด้วย2ส่วนด้วยพาย มันก็จะตัดกัน2คูณ2กลายเป็น4โอเคเนาะ แล้วจะมีค่าเท่ากับ อันนี้ก็จะตัดกัน อันนี้ก็จะเหลือเป็นเท่าไหร่คะ2พาย ซึ่งมันเท่ากันไหมเนี่ย มันไม่เท่า โอเคไหม ดังนั้นข้อนี้ก็จะผิด โอเคไหมคะ ดังนั้นเนี่ย กผิด ขอถูก คอผิด เราตอบข้อไหนเนี่ย กผิด เดี๋ยวนะ คุณครูหาก่อน กผิด กผิด ขอถูกต้องเพียงข้อเดียว โอเค งั้นตอบข้อนี้ ขอไข่ถูกต้องเพียงข้อเดียว คือครูตาลาย <laughs> โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นค่อยๆดูนะลูก ในเรื่องของฟังก์ชัน ถึงมันอาจจะใช้ความรู้อะไรหลายๆอย่างนะคะ ในโจทย์ข้อนี้ที่หนูต้องรู้ก็คือ หนูต้องรู้สูตรการหาคาบเนาะ ต้องรู้ตำแหน่งเนี่ย การหาคาบ การหา amplitude ว่าแต่ละส่วนนะของฟังก์ชันที่มันเขียนอยู่ในรูปแบบเนี้ย มันคืออะไรบ้างนะคะ แล้วก็ต้องพิจารณาให้เป็นว่าตัวฟังก์ชันไหนมันหาค่าไม่ได้เมื่อไหร่อะไรอย่างไรนะคะ ค่อยๆดูดีๆนะคะ สู้ๆนะลูก